แล้วไปที่ตรงนี้ หน้า history ลอง search ดูนะปึ๊บ ตอนนี้เขาดึงข้อมูลถ้าไม่มี dialog อะไรขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าเขาเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะ เราอาจจะลองแบบนี้ ใช้ตัวฐานข้อมูลที่ไม่มีสมมติ dbx แล้วกันนะ เนี่ยผม save ดูปุ๊บ แล้วไป refresh ที่หน้า history เห็นไหม ข้อมูลไม่ถูกต้องเขาก็จะแจ้งแบบนี้ connection error นะ อันนี้แสดงว่า work โอเค ต่อไปใช้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็ลอง แก้ไขข้อมูลดูนะทำเหมือนเดิมนะ โดยแก้ไขชุดแรกเลย เนี่ยตัวนี้เป็น pg admin นะ อันนี้ก็ admin 4 test แก้ไขก่อนเลยปุ๊บ เรียบร้อยนะ ไป refresh ข้อมูลดู เห็นไหมเนี่ย pg admin แล้วก็ admin 4 อันนี้แก้ไขได้เรียบร้อยนะ ต่อไปลองลบข้อมูลดูนะ ผมจะลบตัวแรกนี่แหละนะครับ กดแล้วก็ กดเลือกแล้วก็กดปุ่ม delete ตอบ yes ไป refresh ข้อมูลดูปุ๊บ ID 1หายไปแล้วนะครับผมอันนี้ก็ work แก้ไขลบเสร็จเรียบร้อย ดึงข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะครับ search ดูนะครับ Search ดู search ได้นะเห็นไหม Search ดูนะครับ ตรงนี้ได้หมดแล้วเนาะ ต่อไปเหลืออะไรนะครับ เหลือ การ insert ข้อมูลนะ การสร้างเนี่ยไปที่หน้า home นะครับ เรา test เหมือนกับตอนที่เรา test กับฐานข้อมูลออนไลน์นะครับ ตรงนี้ก็ ลองเปลี่ยนค่าในนี้ดูนะ ผมเปลี่ยนเป็น2วันนี้แล้วก็ barcode test แล้วก็ทำการ generate ปุ๊บ ต่อไปมา ในส่วน QR code บ้างนะครับ ผมเปลี่ยนค่าในนี้ เป็นนี้แล้วกันจากนั้นก็ใส่ keyword ไปก่อนนะ QR code test แบบนี้ กด generate QR code ปุ๊บ ตอนนี้ไป refresh ที่หน้า history นะครับ กด search เพื่อ refresh ไปที่หน้าสุดท้ายดู เห็นไหมครับเนี่ยสองค่ามาแล้ว แสดงว่า insert ผ่าน ทีนี้มาดูที่ฐานข้อมูล localhost ของเรานะที่ pgAdmin 4 กด refresh เห็นไหมครับเนี่ยข้อมูลก็ถูก insert มาแล้วนั่นเองนะครับ โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้เราก็ได้เรียนรู้ในการที่จะนะครับแก้ไข connection string ในการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลทั้งที่เป็นแบบออนไลน์และ localhost แล้วนะครับ ก็ โปรเจกต์ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นโปรเจกต์สำหรับนักเรียนที่สมัคร คอร์สออนไลน์พร้อมกับโปรเจกต์เท่านั้นนะครับผมนะ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาสอบถามอาจารย์ได้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ